150นะครับผม
เออ ไม่เป็นไร ครับผมติดมิเตอร์แล้วนะคะ
เออ
นี่แอดชิดไปติดมิเตอร์มาแล้ว น้ำนะคะ ใช้กับแอดชิด
เวลาอะไรโมนี่นะ
<laughs>
เออใครใช้ห้องน้ำนี้ต้องจ่ายด้วยนะเนี่ย ต้องจ่ายค่ามิเตอร์ด้วยนะ จ่ายค่าไฟช่วยด้วย ห้องน้ำเนี่ย บ้านหลังไหนจ่าย
เออเออเออ
เออ บ้านหลังไหนใส่น้ำน้ำมันจ่ายค่า มิเตอร์นั่นเด้อ
เอามาแล้วถือเสียมมาเรียบร้อยลูกน้องโต
สรุปแล้วป้าดาใช้ตรงไหน
ลูกน้องโตมาแล้วนะ
ใช้กับแอดชิด
เออเพราะว่ามันต้องใช้ทุกวันอยู่
อ๋อ
อ๋อนี่แม่บ้านมาแล
<laughs>
เจ้าเบิ้ง
เอาแม่บ้านมาแล้ว
้ว โอ
อาจจะเบิ่ง
้ ผู้ช่วยมาแล้ว
คอยเบิ่งคอยมาถือมาเห็นอันนี้เขาถือมาให้เรา
โอ้
<laughs>
บ้าบอ
ยอันนี้มันเห็ดมีได้
เจ้าเบิ้ง
บ้านใคร
อันนี้นะเออลูกน้องโตเฮ้ยนะมาแล้ว
บ้านใคร
อืม
ปล่อยข่อยเฮ็ดจนแล้วข่อยบอก
บ้านใครก่อน
เออเจ้า
ตั้งเมื่อวานนี่
ชิดคอยเห็นกันคอยดูคลิปเจ้ากันไรเจ้าอยู่เสลอ
เออ อยู่นี่อยู่หลังบ้าน
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวคอยไปตัด
เอาไปตัดให้เด้อพร้อมอยู่ข้างบ้านเจ้าหั่นน่ะ
อะ
ไปตัดเลยข้างบ้านเจ้าบ่ตัดก็เสียเอา
<laughs> ตัดแล้ว
ฟังทั้งบ้านเจ้าแม่นบ่
เออ คอยเห็นคลิปเจ้าแล้ว
เอ
โอ้ ชิดมาทำความสะอาดบ้าน
อยากขึ้นเลย
เกลี้ยงเลย ป้าย่าบุกหลังบ้านแล้วชิด ป้าย่าไป
มันเห็นเรียบร้อยแล้ว
เออ นั่นแหละคอยดูคลิปเขาแล้วคอยก็ว่า โอ้โห สุดยอด
เห็นเรียบร้อยแล้ว
คอยยังบ่ได้เฮ็ดเลย
บอสบอกย่าชีไปแบกเสามาให้เสียวมา
โล่งเลย
เขาพัฒนา
ใส่ต้นกระดัง
เอ
ไป
งาน
เออบอก
แล้ว
อคอยก็
อยู่มันว่าสาวตะไดที่บุญกลางน้ำ
จะมาพัฒนานี่แหละ
นอนน้ำอยู่นอนอยู่ใน
บุ
ดูตัดเกลี้ยงเลย
น้ำหรอแม่
นอนอยู่ในน้ำเบิ่งแน่ใหญ่กว่าสิทธิ์อีก
พี่น้องเดี๋ยวกลัวงูขึ้น
กลับไปสองก็กับประดากันได้
เออ
ไผสิย่อแพ้เนาะ
เออคอยสิยกไหว้เว่าไปเนาะ
ตัดหมักหุ่งข่อยเบิ่งแน่เพิ่นตัด
อุ้ยบูบัก
มือต้นกระเจียว
ออกแล้ว
หุ่งเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง
มันก็ตัดหมดนะปุ๊
เจ้าตัดออกแล้วหมักหุ่งข่อยสิใหญ่ได้นี่หมักหุ่งส่วนรวมบ่แม่นหมักหุ่งข่อยดอก
ป้าดูมะละกอ
ข่อยปลูกแต่ว่าส่วนรวมผู้ใดอยากก็เก็บกินโลด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มะม่วงนี่ยาฮันนี่ปลูกนั่น
เออ เอาออกอีไหมซิกิ่งนี้น่ะ
แต่ก็กินส่วนรวมนะทุกคน
เอาไปจัดการ
เออมาจัดการ
กินส่วนรวมนะ
จัดการกัน
เออเอา
เอาไอ้มันกิ่งหัน
เออ
เอาเป็นอันผู้เฒ่ากำพร้า
เดี๋ยววันนี้เราจะพัฒนาหลังบ้านเหมือนกันนะ โอ้โหดู
คนแก่กำพร้านะครับผม
FC เออ
เออเดี๋ยวเราเอาออกไงย่าเอ้ย
คนแก่กำพร้านะครับย่าชีกำพร้านะครับ
เออ อืม
เอ้าเอ้
เออ
เออ
ตัดออกอีกบ่
า
บ้า เอาทำงานเนาะเอาก็ได้แม่
เอาแล้ว
อันว่า
มาทำลายครับพี่น้องมาทำลาย
กันว่าน่ะปลูกให้หยัง
อืม
ชิดชิดต้นมะละกอตัดด้วยไหมน่ะ
น่ะมันบ่ได้ประโยชน์
ตัดถิ่มหลวดครับ
มันบ่ได้ประโยชน์แต่ต้นไม้มันกินบ่ได้
โอ้ต้นบะฮุ่งกันบ่
บ่ต้นอันนี้ล่ะเนี่ยต้นอันนี้ล่ะตัวปลูกนี่ล่ะ
อืม
โอ้ว่าสันเถอะโอ้
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบ
อันนี้เรา
กินบ่ได
คลิปลงแต่เพีย้งเท่านี้
ก็
มันเป็นห้องเป็น
นะคะ
ชิด
เงาเจ้าจะกินกัน
ชิดอันนี้แล้วก็เปิดปั๊มได้เลยใช่ไหม หรือว่ายังไง
ยังไอต่อน้ำนี่ก็เสียบปั๊มไว้ตลอด
เออเออ
เสียปั๊มไว้ใครเปิดก็เปิดเลย
เออ
ง่ายง่ายแบบนี้นะง่าย
เออ เท่าไหร่นะ คนละเท่าไหร่นะ
มัน650อะพี่
เออแล้วป้าดาเหรอ
650ก็หารกัน
ถ้าประดาวด้วยก็คนละ200เอามา
เออ
เออ เพราะว่าป้าดาแกบอกว่าแกจะใช้ด้วย
มันก็ใช้อยู่ทุกวันเนาะ
อันนี้เราจ่ายค่ามิเตอร์นะ ช่วยกัน ใช้กันสามบ้าน
แล้วค่าไฟแล้วเราก็หารกันนะ
เออเอา
อืม
ค่าไฟมิเตอร์นั้นนะ
ครับ
เออ
มิเตอร์เรานี่แหละ สามคนตรงนี้ โอ้ ข้าวคือ
เนี่ยผมเก็บค่าคุ้มครองได้ครับ
งามแท้ งามเนาะหลังนี้
อันนี้เก็บค่าคุ้มครองได้ครับผมมาจ่ายเงินกันให้ลืมนี่ผมเก็บค่าคุ้มครอง
เออเอาไป50
นี่ เดี๋ยว150วะนี่ไหม
มันเบิดเท่านั้นสิ
50แล้วก็60 70
เอา
โอ
80
มาเบิดเลย
้ยไปตัดทรงผมใหม่เนาะคือเด็กหน่อยแท้
90
เอ๊ะเหมือนเด็กอะไรนะเปาบุญ
ผมไหนนี่ 10 บาท
นี่ครับผมทั้งพี่แอนทั้ง
เด็กกระโปรง
ป้าดามาจ่ายค่าคุ้มครองนะครับ
จ่ายแล้วค่าคุ้มครอง
คนละ 200
เออ เอ้า
ไปตัดออก
ปุ๊
โลดต้นไม้
ปุ๊มานี่มีงานทำไหมปุ๊เนี่ย
โอ้โห ยัง
มาทั้งพี่มาทั้งพี่
โอ้ปุ๊มีงานทำเด้อ
ไปแบกเสามาอะไรไปบ่าไป
คอยมาลาออก
เออ
มาล่าออก
เออ
เออ
มาลาออก
โอ้ยอุ้ยชิดชิดเรายืมมีดด้วยนะ
ดีใจ
ยืมทั้งมีดยืมทั้งกรรไกรเลย เราเห็นแล้ว
อ้าวน้องปูมาลาออกจาก
เออ
มาลาออกเลยนี่
ฮะ ปุ๊มาลาออกจากการเป็นแม่บ้านบ้านแอดชิด
ลาออกทำไมเนี่ยชิดเขาทำเป็นแล้วน่ะ
เป็นแม่บ้านชิด บ่าวบ้านนาไม่มีแม่บ้านแล้วต่อไป
ลาออก
ลาออก
โอ้ลาออก
ลาออกถามว่าจะไปทำอะไรก่อน
เออเออ
บลู
แล้วจะลาทำเพื่อ
โอ้ยโอ้ยหมดกัดได้ยาก
ลาออกนี่ยากกูดิ
เออเออเออ
ของอยู่ในร้านนี่หลายเติบดิ
แล้วออก
ของอยู่ในร้านหลายเติบดิ
ชิด บ่ได้เด้ต้องถ้าเจ้าบ่มีปุ๊นะ
ทั้งของแม่ทั้งของลูกทั้งของหลานนะ
เออ ถ้าเจ้าไม่มีปุ๊นะไม่ได้เด้เจ้า
คนไปใส่ละบัน
สิขนไปใส่บัดนี่
เออ
ตะบ้านพักอยู่หันเพิ่นก็เต็มเด้
เดี๋ยว
อ่า
โอ้ยคอยระยะหา
โอ้โหหักแล้ว
อ่า
ถือมาหยังพุ่นน่ะบักยกไอ้ซื้อมาใหม่พุ่นน่ะค่าตัว
อ่า วันนี้
เออ
เราจะพัฒนาหลังบ้านกันนะ
เอาอันนี้ใครหลักแต่เมื่อเช้าอะ
เอาหลอดไฟนี้มันหลุดลงมา
เออ เพราะว่าตั้งใจว่าเย็นๆจะมาถางหญ้านะพอดีเห็นคลิปแอดชิดไอ้ยะ
ปุ๊ปุ๊เนี่ยเอาออกแล้วต้นอันนี้มันกินไม่ได้
เขาทำซะก่อนแล้ว
ใส่
ต้นเหลืองทอง
ท้องอุไร
อืม
เออนั่นล่ะเหลืองทองทองอุไรนี่ล่ะ
อืม เหลืองทอง
คอยมาละใช่หยัง
ตัดได้ละ
ย่า เหมือนข่อยเลย
แม่คอยเป็นคนปลูกคอยเป็นคนจัดการ
เออแม่
เออ
เลย
โตปลูกลูกตัดเออ
เออเอา
ตายเลย
ถูกต้อง
เออแม่ปลูกลูกตัด
เออเออ
ถูกต้องเลย
นี่นะ วิว หลังบ้าน
หลังบ้านหลังบ้านนี่ก็งามงามเนาะเขาเนาะ
เออ เขางามเลย FC นี่
เออเขางามอีหลีปีนี้
ปีนี้ของ
เขางามเด้อ อันนั้นไอ้กล้วยนั้นยายนี่ปลูกนะ FC เนี่ยกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
สองแรกเหรอพี่น้อง
ไม่เหี่ยวนะ ดูต้นใหญ่มาก
เอามือนี่วันพาด้วยเนาะ
แม่
เออ
เออเขาไม่ได้ทำงานเลยไอ้ชิด
โอ
เอ้ อ
เราจะมาให้คอยทางงานก็ได้
ใส่เครื่อง บ่ได้ใส่เครื่องจักรล่ะ
<laughs>
เฮ็ดเงียบๆต่ออย่าปากอย่าปาก
อย่าพากอย่าพาก
ลืมมาสิก็ได้ตัวไอ้เห็นว่ากับข้าวเนาะ
ไม่ถางหญ้ามันบ่เกี่ยวกับการว่าต้องเฮ็ดเครื่องเสียง เออเฮ็ดได้อยู่
อย่าทำเสียงดัง
ข่าว
เออแมน
เอาบ่ได้เฮ็ดงานก็ได้ไอ้ให้โตไปแบกเสาต้นนั้นมาเดี๋ยวไอ้สิขุด
เนี่ยดูนะ FC กล้วยตานี
บอกคอยแม่คอยไปหาหมอมาเมื่อกี้
นะต้นใหญ่มากเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้แอดเดนจะเคลียร์พื้นที่หลังบ้านนะ
ปูคือพัดลมไปแน่
ฮะ
ใส่บูทใส่อะไรด้วยนะวันนี้นะเออ
ไป
ซื้อพัดลม
เพราะว่าย่าชี้เจองูย่าเจองูตรงไหน
ไปหาหมอมา
ดูคลิปย่ามา
โน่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 
โอ้ย่าบอกชี้ต้น
เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปวิ่งแล้วเจอ
ป้าจะให้คอยเดินไปคอยบอกไปแล้วคอยงาน
อยู่วัด
เจ้าจะมาชี้ให้คอยเดินไป
เดินไปก็เจอ
จองวัดทาตัว
ชี้ชัวเลยย่า บ่ได้เลย
จองวัดนิมนต์หลวงพ่อ
เดินไปก็เห็น
ไอคน
ทากันเนี่ย
เลย
รู้ไหมแอนอะเกิดปีอะไร ปีมะเสงแต่กลัวงู
เหรอโอ้เขาเกิดปีไก่เขายังไม่กลัวงูเลย
นั่นเห็นบ่ล่ะคอยเกิดปีมะเสงนะคอยกลัวงูเด้เนี่ย
ต้นไม้ต้นอะไร
เอ้านี่ใครปลูกเอาไว้นี่ใครปลูก
นี่นะคะจะประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจ ยาที่กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะนี่นะ FC ดูที่มะละกอ
หลังบ้าน
ไอ้เสียมาใส่ต้นกระดังง่า
เต็มไปหมดเลยนะ
บ้านนา
มีมะละกอเต็ม
เห็นว่ามัดต้นกระดังง่านี่ต้นใบเขียวๆฮะไปแบกเสามา
ดก นะดก
ให้กระดังง่ามัน
อืม
เสียงอะไรร้องเอ๊ะ
เลื่อยกับน้ำต้นไม้หั่นนะมันเบิ่งดูมันอยู่ตรงเสียนบ่งามเห็นบ่
อืม อืม
มันต้องให้มันเลื่อยไป มันเป็น
ค่อยบ้าไปเห็นรถเจ้าเอ็นบ่ไปแบบ
ไป อ๋อ
เออไปตัดผม
นั่นบ่ต้นอันนี้นี่บ่
เออน่ะห้องอะไร ตัดมันลงนี่กันไกลเออ กันไกล เออตัดมันลงซ้ำไอ้นี่ซ้ำเนี่ยซ้ำไอ้ไม่ตัดไป แต่ต้นนี้ไม่ต้องตัด อันต้นใบแดงๆ
อ๋อ กล้วยตานีที่ยาวเด็ดหนึ่ง
เนี่ยว่าจะมาใส่กระดังง่าเนี่ยนะเอาหาเสามามัดกระดังง่าเนี่ย นี่เสียงมันเลื่อยใส่ต้นไส้มาละ มัดใส่ต้นไส้มันกำลังเลื่อยนะ ก็ได้ว่าสิหาเสา
จะเปิดยังอยู่นี่ เอามา ถ่ายคลิปแล้ว
ไหนก่อน แม่ในทำต้นอะไรคุณ เออ ทำหมดดูเลย เอ้ยตัดลงต่ำๆหมดปะ
อะไร อะไร โดนต่อยใช่ไหม ชิด
ว่าถือตีนนะถือต่อย
โอ้เจอต่อยแล้วแตนต่อยแล้วพี่น้อง
ไม่ถูกตีนแต่โดนต่อย
ชิดเจ้าลองให้ไปโดนแตนต่อยบ่
ไม่ติดตีนแต่โดน
โอ้โหดูต้นมะละกอหลังบ้านแอดชิดมีตั้ง3-4ต้นนะมีแต่ดกๆทั้งนั้น
ต่อยเลย ป้าเพิ่นหมูบุญหมูเพิ่นหมดยุบอีบ่ให้ถึงแตนตอด
พี่น้อง อ่ะ <laughs> เป็นเต็มเต็ม
เอายามันให้ก่อนทำไม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะวันนี้เราพัฒนาหลังบ้านกัน นะคะพัฒนาหลังบ้านเนาะ อันไหนที่รกๆเราก็เอาออกเลยนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ